นอกเหนือจากปุ่มการใช้งาน F6 F7 F8 แล้วก็ F9 ใน Aspen 4.2 แล้วนะคะ ยังมีอีกปุ่มหนึ่งนะที่ฟ้าอยากจะแนะนำนะคะ ชื่อว่าปุ่ม Extension นะคะ ปุ่ม Extension เนี่ยเมื่อเราเข้ามาในโปรแกรม Aspen 4.2 เขาจะอยู่ในแถบเครื่องมือแถบที่ 2 นะคะ แล้วก็ชื่อว่าปุ่ม Extension เลย แล้วก็กดลงไปได้เลยนะคะ เมื่อเรากดลงไปแล้วเนี่ยเขาก็จะลิงก์นะคะเข้ามา ให้เรานะเขาจะลิงก์มาหน้าเว็บแบบนี้ให้เราเลยนะคะสำหรับหน้า Extension เนี่ยก็จะเป็นการดูข้อมูลต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Company Profile นะคะ ข้อมูล Financial ต่างๆ สามารถดูได้เลยนะคะ ซึ่งเราสามารถดูได้เป็นทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ เมื่อเราเข้ามาเนี่ยสังเกตว่าเขาเป็นภาษาอังกฤษอยู่เนาะ ถ้าฟ้าอยากจะอ่านเป็นภาษาไทยนะคะ ให้คลิกตรงรูปธงชาติไทยนะคะ คลิกลงไปหนึ่งครั้งนะคะ เขาจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้เราเลยนะเดี๋ยวเราลองมาดูคอลัมน์แรกเลยนะคะ ก็จะเป็นที่ชื่อว่าคอลัมน์ข้อมูลบริษัทนะคะ ถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยเขาก็จะมีdropdown นะคะ หัวข้อขึ้นมาให้ในข้อมูลบริษัทก็จะมีประวัติบริษัทนะคะ ข้อมูลไฮไลท์ของบริษัทนะคะ การเปลี่ยนแปลงทุน การลงทุนนะคะ กรรมการบริษัทผู้ถือหุ้นนะคะเราลองมาดูตรงประวัติบริษัทเลยนะคะสำหรับตรงประวัติบริษัทเนี่ยก็จะเป็นนะคะข้อมูลโดยย่อนะคะของตัวบริษัทนะคะ อย่างเช่น ถ้าฟ้าอยากจะดูเป็นของ AOT นะคะ ฟ้าก็พิมพ์เป็น AOT แล้วก็กด Enter ได้เลยค่ะ เขาก็จะขึ้นนะคะ เป็นข้อมูลของบริษัท AOT ขึ้นมาให้เราเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อบริษัทก็จะเป็นท่าอากาศยานไทยจำกัดนะคะ วงเล็บ AOT นะคะรวมถึงชื่อบริษัทนะคะ ที่อยู่เว็บไซต์เบอร์โทรศัพท์นะคะวารสารต่างๆ ราคาพานะคะ รวมถึงจะมีการ สรุปโดยย่อของลักษณะธุรกิจมาให้เราด้วยนะคะ ว่าสำหรับ AOT เนี่ยเขาทำธุรกิจอะไรก็จะมีสรุปมาให้นะคะ ราคา IPO ต่างๆนะคะ ทุนจดทะเบียนเราก็สามารถไล่ดูจากหน้าประวัติบริษัทได้เลยนะคะถัดมาหัวข้อที่ฟ้าอยากจะแนะนำก็จะเป็นกรรมการบริษัทนะคะ กรรมการบริษัทเนี่ยเราก็สามารถดูได้นะคะ ว่าสำหรับบริษัท AOT เนี่ยมีใครเป็นกรรมการบริษัทบ้าง หรืออยากจะเปลี่ยนเป็นหุ้นตัวอื่นนะคะ เราก็ พิมพ์เป็นหุ้นตัวอื่นก็ได้นี่ฟ้าเปลี่ยนเป็นตัว บ้านปูเนาะ แล้วก็ enter ได้เลยค่ะ เขาก็จะเป็นการดูกรรมการบริษัทของตัวบ้านปูนะคะ ว่ามีท่านไหนที่เป็นกรรมการบริษัทอยู่บ้างนะคะ นอกเหนือจากกรรมการบริษัทก็จะมีผู้ถือหุ้นนะคะ เราสามารถคลิกลงไปตรงผู้ถือหุ้นได้นะคะ เมื่อคลิกลงไปบนผู้ถือหุ้นเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้นะคะว่าผู้ถือหุ้นณวันที่เท่าไหร่ก็สามารถเลือกได้เลยนะคะเราก็จะมีเป็นบริษัทน้ำตาลมิตรผลเนาะบริษัทไทย NVR นะคะ ก็จะเป็นผู้ถือหุ้นนอกเหนือจากนี้เนี่ยถ้าเราลองกดลงไปบนขอยกตัวอย่างเป็นชื่อ สักชื่อแล้วกันเนาะอย่างเช่นบริษัท เป็นตัวบริษัทน้ำตาลมิตรผลละกันนะคะ เราก็สามารถคลิกลงไปได้ เราก็จะสามารถทราบได้นะคะ ว่าน้ำตาลมิตรผลในบริษัทน้ำตาลมิตรผลนอกเหนือที่เขาถือบ้านปูอยู่แล้วเนี่ยเขาถือหุ้นตัวอื่นอยู่ด้วยหรือเปล่านะคะก็สามารถคลิกดูแบบนี้ได้เลยนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นข้อมูลการประมาณการนะคะ ก็จะมีความเห็นของนักวิเคราะห์นะคะ เราก็สามารถเลือกได้นะคะสำหรับความเห็นของนักวิเคราะห์เนี่ยก็จะมีจำนวนโบรกเกอร์นะคะ ราคาเป้าหมายเฉลี่ยราคาสูงสุดแล้วก็เราสามารถเลื่อนดูข้อมูลได้เลยนะคะ ถัดมาจะเป็นงบการเงินนะคะ งบการเงินเนี่ยก็จะมีงบการเงินสำคัญนะคะ เราลองคลิกลงไปได้เลย สำหรับงบการเงินสำคัญเนี่ยแนะนำหลายท่านมากเลยเพราะว่าหลายท่านเนี่ยชอบดูข้อมูลที่เป็นfundamental ข้อมูลงบการเงินเนาะเราก็สามารถมาดูใน extension ได้เลยนะคะสำหรับข้อมูลงบการเงินเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเป็นงบปีนะคะ ตั้งแต่ไตรมาส1นะคะ จนถึงไตรมาส4นะคะ หรือว่าจะแสดงเป็นงบการเงินระหว่างกาลเราก็สามารถเลือกได้นะคะ เราลองเปลี่ยนชื่อหุ้นตรงนี้ก็ได้นะคะ เป็น CPL แล้วกันเนาะ ก็ enter ได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นมาให้เลยนะคะ ว่างบการเงินสำคัญเนี่ยก็จะมีเงินสดเงินฝากนะคะ สินทรัพย์รวมหนี้สินรวมต่างๆนะคะ ย้อนหลังให้เราดูถึง 5 ปีด้วยกันเลยนะคะ คราวนี้เนี่ยเราก็สามารถกดดูนะคะ ตรงเครื่องหมายบวกด้านหน้าเนี่ยของหัวข้อนั้นๆเนี่ยเขาจะมีเปอร์เซ็นต์การเติบโตหรือว่าเปอร์เซ็นต์ growth ให้เราได้ดูได้ด้วยนะคะ ซึ่งเปอร์เซ็นต์ growth เนี่ยก็จะทำให้เราดูเปรียบเทียบง่ายนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราดูว่าตัวเลขเขาอาจจะเพิ่มขึ้นจริงๆ แต่ว่าเราก็อาจจะต้องมาดูเปอร์เซ็นต์ growth นะคะว่าเพิ่มขึ้นในอัตราที่เพิ่มขึ้นหรือว่าเพิ่มขึ้นในอัตราที่ลดลงนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงบการเงินสำคัญนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นข้อมูลการซื้อขายนะคะ ก็จะมีข้อมูลการซื้อขายนะคะ NVDR นะ สามารถดูได้เลย ลองคลิกลงไปก็ได้นะคะ ข้อมูลการซื้อขาย NVDR เนี่ยเราก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเป็นข้อมูลการซื้อขายข้อมูลย้อนหลัง หรือว่าข้อมูลนะคะ การถือครองหลักทรัพย์นะคะ ขอลองเลือกเป็นข้อมูลการซื้อขายแล้วกันเนาะ ช่วงเวลาก็สามารถเลือกได้เป็น 1 day 1 week 1 month นะคะ3 month นะคะ 6 month แล้วก็ YTD นะคะ หรือสามารถระบุช่วงเวลาได้นะคะขอลงเป็น 6 month แล้วกันเนาะ 6 month แล้วเราก็สามารถเลือกวันที่ได้เลยนะคะ เมื่อเราเลือกวันที่เรียบร้อยเราก็สามารถกดดูข้อมูลได้เลยนะคะ เป็นปริมาณการซื้อขายนะคะ จะมีคอลัมน์แบ่งออกเป็นหลักทรัพย์นะคะ ปริมาณการซื้อปริมาณขายนะคะ ปริมาณรวมนะคะ ปริมาณสุทธินะคะ แล้วก็สัดส่วนนะคะ การซื้อขายใบแสดงสุทธิก็สามารถดูได้นะคะ ซึ่งในตัว Aspen เนี่ยเราสามารถคลิกนะคะคอลัมน์ที่ต้องการเพื่อจัดเรียงข้อมูลได้นะคะ อย่างเช่นอยากจะจัดเรียงเป็นปริมาณการขายเนาะแล้วก็คลิกลงไปเขาก็จะสามารถจัดเรียงข้อมูลแบบนี้ให้เราได้เลยตรงหัวข้อนั่นเองนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นคอลัมน์ของเครื่องมือนะคะ เครื่องมือเนี่ยก็จะมีกองทุนออกใหม่ที่ฟ้าแนะนำนะคะ เราลองคลิกลงไปได้เลยนะ สำหรับกองทุนออกใหม่เนี่ยก็จะสามารถเลือกตามผู้ออกก็ได้นะคะ เริ่มจากวันที่ขายก็สามารถเลือกวันที่ได้นะคะ คอลัมน์เขาก็จะแบ่งเป็นชื่อย่อกองทุนนะคะ ชื่อกองทุนแล้วก็มีชื่อผู้ออกนะคะ รวมถึงวันที่เริ่มขายวันที่สิ้นสุดนะคะ แล้วก็เราก็สามารถดูหนังสือชี้ชวนสรุปได้ด้วยนะคะอันนี้เนี่ยสามารถดูกองทุนออกใหม่ได้เลยนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นข้อมูลเปรียบเทียบข้อมูล ESG นะคะ ข้อมูลเปรียบเทียบข้อมูล ESG เนี่ยเราก็สามารถดูเป็นเรตติ้งได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรตติ้ง AAA นะคะเรตติ้ง AA เรตติ้ง A หรือว่าเรตติ้ง BBB นะคะ แล้วก็สามารถเลือกกลุ่มได้นะคะ จะเป็นเซ็ต50เซ็ต100ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เนี่ยตามคอลัมน์ก็จะมีหลักทรัพย์นะคะ รวมถึงมีเรตติ้งแสดงมาให้เรานะคะ มีตลาดรองนะคะ กลุ่มอุตสาหกรรมนะคะ หมวดอุตสาหกรรมเราก็สามารถเลือกดูเลือกอ่านแบบนี้ได้เลยนะคะสำหรับข้อมูล Extension ค่ะ